ครับท่านลองดูนะอันนี้ยันไหมครับ เนี่ยท่านดูยันเนี่ยฮะ แล้วท่านเอากล้อง 10x เนี่ยผมส่ององค์นี้ก็เอากล้อง 10x กดลงไปตรงนี้นะฮะจะเป็นเม็ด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 เดี๋ยวนี้ก็ทำได้หมดแล้วครับ นะคุณจะเอาค่าอะไรจะค่าอะไรก็ทำได้หมดแล้วท่านดูนะเราใช้กล้อง 10x นะฮะ ท่านดูนะฮะท่านดูเขายุบนะฮะ ผมอ่านในคอมคุณจะเอาค่าอะไรก็ตีราคาให้ได้เลยนะฮะ นะค่าคุณจะเอาค่าอะไรมั่งอ่ะโอ้ยมนุษย์นี่เก่งนะ ทำเครื่องได้ทำค่าไม่ได้ก็คงจะไม่ใช่ท่านดูแล้วพระแพงเลยท่านดูนะ ท่านดูนะท่านดูเขายุบท่านยุบเขาจมท่าน นะครับ เขาจมมาท่านนะ ท่านดูเดี๋ยวเขาจมท่านดูเดี๋ยวเขาจมท่านดูเดี๋ยวเขาขึ้นสันท่านดูนะท่านดูสมเด็จนะ ท่านดูสมเด็จทั้งก้อนนะดูเดี๋ยวเขาเป็นอย่างนี้ท่าน แล้วเขาสะบัดเขายุบท่านดูนะฮะเขายุบอ่ะ สมเด็จแท้เขาเป็นแบบนี้ท่านดูนะท่านดูนะสมเด็จเขาเป็นแบบนี้ดูใกล้ๆท่านก็ได้ท่านดูนะ ท่านดูเขายุบครับสมเด็จแท้ๆเขายุบอย่างนี้ครับยุบจนขึ้นสันครับท่านดูนะ แล้วท่านดูเลยครับ ผงผุดบนเส้นจานยันครับ9เส้น8ยันดูตรงนี้ก็ทราบแล้วท่านดูเนี่ยดู9เส้น8ยันนะวันนี้เราเน้น9เส้น8ยันทุกสำนักครับท่านดูนะ ท่านดูผงนะครับ เนี่ยผงตรงหน้าท่านขยายท่านชัดใหญ่กันนี้นะ แล้วท่านดูนะลองแตะท่านดูนะ สดๆครับเดี๋ยวจะได้พักทานกาแฟนะ ท่านดูนะ ท่านดูนะฮะเราขยายท่านมาเนี่ยท่านดูนะ ท่านดูนะยันครับ มาตุอิครับยันครับท่านดูนะแล้วเส้นยันเนี่ยท่านดูนะเนี่ยดูจานยันแล้วผ่านผงนะท่านดูผงนะ เนี่ยเขาไม่แข็งครับท่านนะ ผงเขาไม่แข็งทั้งนิดเลยท่านดูนะฮะเขาเป็นเม็ดผงนะท่านดูนะฮะ นะครับ ท่านดูผงนะฮะท่านดูผงนะฮะ เราไม่หลงทางนะฮะท่านดูนะฮะท่านดูผงนะฮะ